อ่า
ชื่อหนิง
ครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านยะวึกอะค่ะ อยู่บ้าน
ครับ
แล้ว
เอ่ออาการที่เป็นตอนก่อนกินผักเม็ด
อ๋อตอน เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทองแล้วเราเคยไปโรงพยาบาลที่ชุมพลเนาะแล้วชุมพลส่งไปสุรินทร์ก็ให้ยามามันก็ไม่หายแล้วก็ไป
เป็นมากี่ปี
เป็นมาประมาณปีสองปีแต่ตอนนั้นคือตอนที่เราเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทองอะเราไม่รู้หมอบอกว่าเป็นเชื้อราข้างใน
อ่า อ๋อครับ
เออ เป็นเชื้อราข้างในแล้วเราแล้วหมอเขาจะส่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมามาที่ร้านเฮียเนี่ยค่ะแล้วเรามาอ่านป้ายผักเม็ดแล้วเห็นว่าเออมัน เกี่ยวกับสะเก็ดเงินสะเก็ดทองไม่หรอที่แรกก็ซื้อไป ขาขาลูกแป๊บนึงลูกทีเนี้ย ก็ซื้อไปกินทีละสามเม็ดสามเม็ดสิบเม็ดมั่งแต่เราไม่ได้ซื้อเป็นกระปุก ไม่ได้ซื้อเป็นกระปุกแบบ
เอ่อ ตอนตอนนี้ตอนที่เป็นเนี่ยมันขึ้นถึงตรงไหนแล้ว
มัน
ขึ้นที่ขา
ขึ้นที่ขาที่แขนอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะเป็นขุยๆเป็นสะเก็ดเนาะเป็นเข็ด
ก็คือไปวินิจฉัยแล้วหมอบอกว่าเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทองเลย
เออใช่เป็นสะเก็ดเงิน
หลังจากที่ว่าเป็นเชื้อราอะไรที่สันนิษฐาน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วพอมาซื้อผักเม็ดกินมันแล้วเราเรามาดูตัวเราเองว่าเอ้ยมันเริ่มแห้งมันเริ่มไม่เป็นขุยเงี้ยค่ะ
อืม ตอนหาหมอนี่ดีขึ้นไหม
ไม่
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นมัน มันจะเป็นตุ่มคล้ายๆยุงกัดอะไปหาหมอก็เหมือนเดิม
เออครับ ครับ
ไม่มีอะไรดีขึ้น
ทีนี้มาเห็นเอกสารอยู่ที่ร้านเนาะ
คือ ใช่ผัก
แล้วทีนี้ลองกินดู
ใช่ใช่ค่ะ
กินได้สักกี่เม็ด
มัน
ที่สังเกตได้ว่ามันดีขึ้น
มันมันซื้อทีละสามเม็ดสิบเม็ดอะ แล้วมันก็มันก็ เยอะเหมือนกันนะคะแต่ไม่ คำนวณดูมันก็คงไม่ถึงกับปุกอะ
อ่าเพราะว่ากินไม่ต่อเนื่องแต่ขนาดกินไม่ต่อเนื่องด้วยแล้วก็ซื้อไปทีละสามเม็ดสี่เม็ด
กินไม่ค่อยต่อเนื่องใช่ใช่ สามเม็ดสามเม็ดมั่งสิบเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ค่ะ
ทีนี้กินได้สักระยะหนึ่งก็เห็นว่าอาการเหล่านั้นมี
อาการมันดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วตอนนี้หายไหม
ถามว่าหายไหมมันมันก็ไม่ไม่คันมันก็แผลที่เราเป็นที่มันมันจะไม่ขึ้นมันจะไม่เหมือนคล้ายๆเหมือนตุ่มยุงกัดเหมือนเมื่อก่อนคือเราจะสังเกตตัวเราเองได้
ครับ
เนี่ยอย่างเมื่อก่อนนี่เป็นนะเดี๋ยวนี้เห็นกินเนี่ย
อืม
ขาเนี่ย
อ่าชื่อเอาเป็นตุ่มเป็นตุ่มเลยเนาะนี่
เมื่อ ใช่ใช่แต่เมื่อก่อนนี่มันจะเป็นขุยๆนะเฮีย
ครับ
มันจะเป็นขุยๆเนาะเฮียนึกออกเนาะพอเรากินอ่ะมันแห้งหมดเลยเนี่ยขาเนี่ยโทษทีนะ
อืมครับ
เมื่อก่อนมันจะเป็นขุยเป็นขุยสะเก็ดเงินสะเก็ดทองอ่ะ เมื่อก่อนมันจะเป็นขุย
อ๋อนี่เป็นเป็นรอยด่างๆใช่หมดใช่ไหมนี่
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสะเก็ดเงินสะเก็ดพอเรามากินผักเม็ดเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
มันไปหมดเลยมันมันไม่เป็นขุยมัน
ครับครับ ครับอ่า มันขาวมันออกไปเลยเนาะ
ใช่มันไม่ไอ้นี่ไง
อืม ครับ
ไปหาหมอก็ ก็ไม่หายเหมือนเดิมกินยา
อืมอืม
ก็เหมือนเดิม
โรคที่ว่ารักษายากๆเนาะ
ใช่
ครับ ยังไงต้องขอบคุณมากนะครับที่แชร์ต่อเพราะจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย
ใช่ใช่
ครับ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะมัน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 คือความจริงเนาะเราไม่เราไม่ได้แบบเออจะมาโอ้อวดแต่
ใช่ใช่
คือเรากินเรารู้ตัวเราเองเรากินเรารู้ว่ามันเป็นผลยังไงผลข้างเคียงมันเป็นยังไง สำหรับตัวเราเองเรารู้ถ้าคนอื่นเขาไม่กินเขาไม่รู้หรอกเราก็เหมือนแบบให้พูดไปโม้ไปหรือเปล่ามันไม่ใช่ไง
ครับ อืมอืมอืมใช่ใช่
เมื่อ
อันนี้คือกับตัวเราเนี่ยบอกได้เลย
ใช่ก็คือกับกับกับตัวหนิงเองไงมันก็เลยว่าเออมันดีอ่ะ ทั้งๆที่ว่าแบบเราไม่ค่อยได้กินปฏิปต่อไม่ค่อยได้กินแบบเป็นกระปุกเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับโอเคครับขอบคุณมากพี่
อะไรลูกอะไร ค่ะขอบคุณค่ะไปมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ